ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี กับช่องโมเมครับ สวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆกำลังใจครับ วันนี้ควานเขียวก็ โมเมต่อโมเมมาเจอกันครับ โมเมท้องกับโมเมควานเขียวนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ ควานเขียวพา โมเมมาเล่นกับน้องพลอยทอง แต่เป็นเรื่องบังเอิญครับ ก็โมเมมาถูกที่ถูกเวลาครับ โมเมท้องครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจครับ
ครับเลยมันบ่
ดูความน่ารักของ
โอ้ คุ้มค่าอยู่ครับใต้กองนี่
โอ้โห <laughs>
คุ้มค่าคุ้มค่า
โอ้น่ารักครับ น่ารักครับ เล่นกับเชือกไหนก็น่ารักครับ โมเมครับ เป็นพี่ เป็นผู้ใหญ่แต่แบบ แต่ไม่เป็นผู้ใหญ่ครับ <laughs> ยังเป็นเด็ก โตแต่ตัวครับ ใจยังเป็นเด็ก
ครับกับส่งปลายไปท่องครับผมดูด้วยคอยเป็นกำลังแรงใจอยู่ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe กดติดตามครับ
นี่ครับ โอ้โห สุดยอด เล่นกับใครก็สนุกครับ โมเม โมเมที่ท้องนี่ก็นิสัยดีนะครับ นิสัยดีนะครับ อืม เข้ากับโมเมได้ครับ โมเมเจอโมเมครับ อืม พลอยทองก็สนุกไปด้วยครับ ดูครับ โอ้โห นู่น เอาละเด้อบานนี้ โมเมโตโมเมออน โมเมกันละเด้อบานนี้ อืม นิสัยดีทั้งสองเลย
โย่
มีถอย
ยังหกโมงไหมเหรอ
เมจ๋า มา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 เล่นกับน้องอีเมจ๋าแล้ว เม อืม นี่ถ้าฉีดน้ำนี่น่าฮักเลยครับ เล่นโอ้สามโตเลยครับ ถ้าฉีดน้ำให้ก่อนเล่นนี่ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบสวยครับ
ถอย
เพราะว่า
ไปยังลูกถอยกลับมา
คือช้างเข้ากันได้ครับ นิสัยดีทั้งคู่ครับ
ถอยหาน้องมายัง
พอเข้ากันได้ก็จะปล่อยเล่นด้วยกันได้ครับ จะปล่อยเล่นด้วยกัน ก็จะมีความสุขในการเล่นครับ อืม เป็นไงเมย์สนุกไหมครับ พามาเล่นกับพลอยทองครับ อืม อือหือ เต็มที่เลยเมย์ ให้กำลังใจพลอยทอง <laughs> อืม
ถอย
เธอกำลังสนุกครับโมเมครับ เธอกำลังสนุก โมเมท้องไม่ค่อยเล่นดินทรายเลยไม่เหมือนโมเมนี้ครับ โมเมเจอโมเมเม เป็นไงครับเย็นเหรอครับ เออให้กำลังใจนะให้กำลังใจโมเม เป็นไงครับเป็นไงคะ เป็นไงคะสนุกไหมคะ โอ้ปุ่น อืม เอากินด้วยกันครับกินด้วยกันโอ้จะปล่อย
จ้าของ
โอ้ความน่ารักของสามเชือกโอ้โหเอา
จ้า
แซ่บหลายกินหลายเอา
ก้อย ดีค่ะ
เอา
อาจกันเอง
เอาแซ่บหลายแก็บแซ่บหลายครับ โอ้ดูพลอยทองครับโอ้โหนิสัยดีทั้งสามเชือกครับ ต้องชมโมเมต่อโมเมนี่เป็นนิสัยเข้ากันได้มากครับ
มาเยี่ยมน้อง
ปล่อยแม่นั้นน้องครับแม่นั้นน้องครับไม่แย่งน้องแม่อะไรครับ
จ้าบ่ได้มาหาโอ้ย
เมถอยเม นี่ไม่แย่งน้องบางเชือกนี้ถ้าเห็นน้องกินนี้จะแย่งน้องจะอะไรครับ แต่สองเชือกนี้ดูครับ เป็นภาพที่สวยงามมากครับ
มาอ่อยมาตะบันหนึ่งดาวจ้า
อืมอืม อืม
เยี่ยมกันสี
อืมดูดูโมเมฝั่งนู้นทำอะไร ดูทำอะไรโมเม เออไม่ได้สนใจกินครับเล่นอย่างเดียวครับดูครับเธอดูเธอทำ
น้องโง่ไปนอนเล่น
เออ เออ ใจยังเป็นเด็กมากครับโมเมใจเธอยังเป็นเด็กมากครับโตแต่ตัวหุ่น หุ่นโตแต่ตัวแต่ใจยังไม่โตครับ โตแต่ตัวใจหนูยังไม่โตเลยเนี่ยอ๋อครับดูครับ หนูอยากเล่นนะอย่ามาห้ามหนูนะพ่อเขียว นะเขียวอย่ามาเล่นหนูนะอย่ามาห้ามหนูนะอยู่มันเล่นสนุกเลย เอาเลย ไม่ห้ามหนูหรอกเล่นตามสบายเลยครับเอาเลย เล่นเลยครับ ปลดปล่อยครับ ปลดปล่อยครับ ก็ปล่อยให้เธอเล่นฮะ ปลดปล่อยครับ อืม เล่นนะครับหนูเล่นเลยครับ เอาที่สบายใจเลยครับปล่อยให้หนูเล่นนะครับ อือหือ อืม นี่คือคือได้ปลดปล่อยครับที่เธอไม่ได้เล่นครับ โตแต่ตัวแต่ใจยังไม่โตครับดูครับ อืมดูอีกโมเมหนึ่งสำรวมมากแต่แต่โมเมนี้ยังเป็นเด็กมากครับดูครับ เธอยังเป็นเด็กมากๆครับโมเม อืมเมเม ฮะ สุดยอดครับสุดยอดมากๆนะครับ เล่นดินทรายน้องพลอยทองหมดแล้วเมเอ้ย อือหือโมเมเจอโมเมครับ ความน่ารักของโมเม <laughs> อืม ครับนี่เป็นอะไรที่แบบควานเขียวอธิบายไม่ถูกเป็นคลิปที่แบบน่ารักมาก เป็นคลิปที่น่ารัก
ก็เริ่มเรียนแล้วจ้ะ
เป็นคลิปที่น่ารัก อืม เมโอ้โหเล่นแบบ เธอเล่นสนุกมากครับตอนนี้ครับโมเม ฮะเม หนูไม่เกรงใจน้องนะเม ฮะ
เป็นใต้เจ้าของเล่นเนาะ
<laughs> เล่นไปซะ ว่าหนูไม่เกรงใจน้องเลยเนี่ยดูโมเมอีกท้องเนี่ยดูสำรวมมากแต่หนูมันโหดู ดูดู
อ้าวน้องก้อยก็เล่นแล้ว
อืม อะไรเมเกรงใจหน่อยเมจ๋า เออน้องพลอยก็เล่นตามนะน้องพลอย น้องพลอยอดไม่ได้เห็นพี่โมเมเล่นก็อยากเล่นตามนะโมน้องพลอยครับ เอ๊ะ <laughs> โอ้น่าฮักอีหลี
ไฟก็ตาบ่โม่ขั้นตา
อืม อ๋อ อืม อืมไปอ่อน นี่ดูคนละไซส์ครับโมเมที่ท้องกับโมเมไม่ท้องคนละไซส์แล้วข้างหลังจะรู้ เมจ๋าถอยมามาเมจ๋ามามา เมจ๋า มามาแล้วมานี่ฝั่งนี้เรา เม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  เมจ๋าถอยมาถอยมายืยืยื ฮะ เม เมถอยมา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 เมละแล้วมา เมจ๋าถอยมาถอยมายืยื มามามา มาเมมา อืม เมจ๋า ถอยมาถอยมาเร็วเร็วเร็ว มามามา มามามาเยอะเยอะเยอะ อืม หนึ่งน่ารักมากๆครับโมเม โมเมเจอโมเมน่ารักทั้งคู่เลยครับ น่ารักทั้งโมเมท้องน่ารักทั้งโมเมไม่ท้อง <laughs> น้องพลอยก็น่ารักนะครับดูครับ เออ อืม นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้กินลูกเดี๋ยวได้กิน
อืมเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินครับถอยครับถอย
ใจเย็นลูกใจเย็น
อืม
อ้าวคนละลูกคนละ
อืม
จะเปิดเอาโม่โม่ได้ดิโอ้ แน่แน่แน่ยากอะไร
เออ ว่านั่นเอาโมเมนั่นไม่เป็นเป็นเป็นสร้างที่เสียสละมาก บ่ค่อยกินหรอกกินแบบพอเพียง ปุ่นปุ่นเบิ่งเพิ่นว่าเฮ็ดว่า แม่ปุ่น <laughs> อืม อืม
น่าไม่ยากก็อีกช่วยต้อง
<laughs> โอ้โห ขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
คิดหัวอย่างเช่น
ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นหนึ่งอีกหนึ่งกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ได้